บ้านหันทิศตะวันออกในองศาที่ส่งผลดี แต่กลับส่งผลร้ายแก้ไขอย่างไร สำหรับบ้านที่หันไปในทิศตะวันออกในฮวงจุ้ยยุค9จะเป็นบ้านที่มีพลังงานอยู่ในองศาที่ส่งผลดี 30 องศา และพลังงานที่ส่งผลร้าย 15 องศา ที่ท่านต้องสังเกตว่าตั้งแต่กลางปี 2565 เป็นต้นมา หรือหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในวันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ทำให้องศาการไหลเข้าของพลังงานมีความเปลี่ยนแปลง แล้วส่งผลอย่างไรต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน โดยท่านต้องแยกให้ออกว่า บ้านที่หันไปในทิศตะวันออก แล้วเปิดประตูรับลมจากทิศหน้าบ้าน เข้ามาภายในตัวบ้านเป็นประจำ ถ้าเป็นองศาที่ส่งผลร้ายจะส่งผลให้เครื่องใช้ไฟฟ้า ระบบประปา และของใช้ภายในบ้านเสียอยู่เป็นประจำ แต่ถ้าเป็นองศาที่ส่งผลดี เครื่องใช้ไฟฟ้าและของใช้ภายในบ้านจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆ สำหรับในบทความนี้ผมจะยกตัวอย่างบ้านที่หันไปทางทิศตะวันออก ในองศาที่ส่งผลดี 2 ใน 3 ของทิศ แต่กลับส่งผลร้ายต่อผู้ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนี้ มาให้ท่านได้ศึกษาดังต่อไปนี้ รูปที่ 1 เนื่องจากบ้านที่หันไปในองศาที่ส่งผลดีในทิศตะวันออก จึงส่งผลให้ อากาศที่ไหลเข้าตัวบ้านจากทิศเหนือ ผนังด้านขวาของตัวบ้าน เป็นพลังงานที่ส่งผลดี อากาศที่ไหลเข้าตัวบ้านจากทิศใต้ ผนังด้านซ้ายของตัวบ้าน เป็นพลังงานที่ส่งผลร้าย อากาศที่ไหลเข้าตัวบ้านจากทิศตะวันตก ทิศหลังบ้าน เป็นพลังงานที่ส่งผลร้าย รูปที่ 2 พฤติกรรมของผู้ที่อาศัยอยู่บ้านหลังนี้ ชอบเปิดประตูหน้าบ้านทางทิศตะวันออก รับลมเข้าพื้นที่ส่วนกลางภายในตัวบ้านอยู่เป็นประจำ ผู้ที่อาศัยในห้องนอนที่ 1 หน้าบ้าน ชอบเปิดหน้าต่างผนังด้านทิศใต้ รับลมเข้ามาภายในห้องนอน ผู้ที่อาศัยอยู่ในห้องนอนที่ 2 หลังบ้าน ชอบเปิดประตูห้องนอน เมื่อจะเข้านอนจึงปิดประตูแล้วเปิดแอร์นอน แต่ไม่ชอบเปิดหน้าต่างด้านใดเลย เพราะกลัวฝุ่นจะเข้าห้องนอน รูปที่ 3 เนื่องจากพฤติกรรมที่ชอบเปิดประตูหน้าบ้าน รับลมจากทิศตะวันออก ที่เป็นพลังงานที่ส่งผลดี เข้ามาพื้นที่ส่วนกลาง ของตัวบ้าน จึงส่งผลให้เครื่องใช้ไฟฟ้า ระบบประปา และของใช้ภายในบ้านหลังนี้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ รูปที่ 4 ห้องนอนที่ 1 หน้าบ้าน ที่เปิดหน้าต่างรับลมจากผนังด้านทิศใต้ที่เป็นพลังงานที่ส่งผลร้าย เข้ามาประจุอยู่ภายในห้องนอน จึงส่งผลให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในห้องนอนนี้ ได้รับพลังงานร้าย 100% เพราะนอนหันศีรษะไปในทางเข้าของพลังงานร้าย จึงส่งผลร้ายต่อสุขภาพ การงาน การเงิน และความรัก รูปที่ 5 ห้องนอนที่ 2 หลังบ้าน ที่มีพฤติกรรมชอบเปิดประตูห้องนอน รับอากาศไหลเข้าสู่ภายในห้องนอน จากด้านทิศใต้ ที่เป็นพลังงานที่ส่งผลร้ายของบ้านหลังนี้ ไหลเข้าไปประจุอยู่ภายในห้องนอน จึงส่งผลให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในห้องนอนนี้ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ การงาน การเงิน และความรัก แต่จะส่งผลร้ายน้อยกว่าห้องนอนหน้าบ้าน 50% เพราะนอนหันศีรษะไปด้านตรงข้ามกับทางเข้าของพลังงานที่เป็นประตูห้องนอน บ้านหลังนี้มีตำแหน่งที่ส่งผลร้ายต่อพลังงานฮวงจุ้ยที่ต้องปรับทิศทางการไหลเข้าของพลังงานก็คือ ห้องนอนที่ 1 และห้องนอนที่ 2 โดยจะต้องปรับพลังงานฮวงจุ้ยด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ รูปที่ 6 ภายในห้องนอนที่ 1 ที่เปิดรับพลังงานที่ส่งผลร้ายจากหน้าต่าง ผนังด้านซ้ายของตัวบ้าน ทิศใต้ ให้เปลี่ยนเป็นเปิดรับพลังงานที่ส่งผลดีจากหน้าต่าง ผนังด้านหน้าของตัวบ้าน ทิศตะวันออก และให้หันหัวนอนไปในทิศตะวันออกเพื่อนอนรับพลังงานดี ก็จะทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในห้องนอนนี้ ได้รับพลังงานที่ส่งผลดี 100% รูปที่ 7 ส่วนห้องนอนที่ 2 หลังบ้าน ให้เปลี่ยนพฤติกรรมจากเปิดประตูห้องนอนแล้วเปิดแอร์นอนทันที เปลี่ยนเป็นเปิดหน้าต่างรับพลังงานจากด้านทิศเหนือ เพื่อให้พลังงานที่ส่งผลดีเข้ามาหล่อเลี้ยงภายในห้องนอน ก่อนนอนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง โดยปิดประตูห้องนอนไว้เสมอหลังจากเข้าออก เพื่อป้องกันพลังงานร้ายไหลเข้ามาภายในห้องนอน จากตัวอย่างบ้านหันทิศตะวันออกที่หันไปรับพลังงานที่ส่งผลดี แต่กลับส่งผลร้ายต่อผู้ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนี้ ที่เกิดจากพฤติกรรมผู้อยู่อาศัยเปิดรับพลังงานที่ส่งผลร้ายเข้ามาประจุภายในห้องนอน ถ้าหากบ้านของท่านมีผลกระทบในลักษณะนี้ ให้ท่านทดลองปรับเปลี่ยนและสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถปรับพลังงานร้ายให้กลายเป็นดีได้ด้วยตัวท่านเองครับ